เพราะปัจจุบันเนี้ย ไอ้วิดีโอของ Facebook อ่ะ มันจะลบทุกๆเดือนนะเว้ยหรือสองเดือนอ่ะเออ แต่ YouTube อ่ะไม่รู้มัน stream กันเยี่ยงไร
อืม
นะครับ
อ่ะแชร์
แต่ YouTube ออกแล้วเหรอ
ออกแล้วเนี่ย
โอ้ very good
อ่ะแล้วต้องแชร์อย่างไร ต้องเข้า YouTube ก่อนเนาะ หรือเปล่า หรือยังไงนะ ไม่รู้ละไปเข้าของตีดีกว่า
อ่ะเริ่มแล้วครับอ่ะอ่ะแชร์กัน
หมายถึงว่าถ้าถ้าแชร์จากตรงนี้มันก็คือแชร์จาก อันนี้คือแชร์จาก YouTube หรือแชร์จาก
อันนี้คือ Facebook เฮ้ย
Facebook
เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนชื่อหัวข้อก่อน
นี่คือแชร์จาก Facebook
ถ้าแชร์จาก YouTube เออก็ ต้องเข้า C-Old-Soul ซึ่งเดี๋ยวตีจะส่งให้
อ้าว ไม่ได้ส่ง
ครับ ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียม นี่คือยังไม่เริ่ม เริ่มแล้วสิ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าก็ยังไม่มีคนมาดูอยู่แล้ว
ใช่ ใช
ใช่ไหม
่ จะมีก็ได้นะ อย่าดูถูก นี่ไงมีสามวิวแล้ว
ก็คือเราสามคน
โจทย์หนึ่ง <laughs> โจทย์หนึ่ง
ธนิต แล้วก็สิทธิ
โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ
นะ ยังไม่ได้แชร์เลยสรุปยังไงนะเดี๋ยวตีส่งให้
อ๋อเดี๋ยวตีส่งให้
เดี๋ยวเรารอแชร์นะ
ระหว่างนั้นเราเราเปิดรายการสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อ เห็นแก่ตัวคลับ C-Old-Soul Episode สิบสาม นะครับ เราจะเป็น เอ่อ คลับที่เราสงวน พื้นที่เนาะและเวลามาคุยเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆชีของชีวิตนะรอบตัวเรานะครับโดยหวังว่าการพูดคุยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราตกผลึกเนาะแล้วก็ ทำให้เราเป็น คนที่ดีขึ้นเนาะหรือว่า หรือว่าวิเคราะห์อะไรต่างๆได้ดีขึ้นเพราะว่าในใน ในห้วงกระแสปัจจุบันเราไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยขนาดนี้นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมคุยคนเดียวไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยพวกมึงพวกมึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแชร์อยู่แชร์อยู่
เดี๋ยวดิ